ตำนานไทยผีบ้านผีเรือน ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของผีบ้านผีเรือนนั้นมีมาตั้งแต่นมนาน ซึ่งไม่รู้ว่ามีมานานขนาดไหน เพราะตั้งแต่จำความได้ก็ได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของผีบ้านผีเรือนนี้มาโดยตลอด จะมาเฉพาะช่วงหลังๆเท่านั้นที่ผู้คนต่างก็ลืมเลือนกันไปหมดแล้ว มีแต่ผู้สูงอายุที่ยังคงพูดถึงเรื่องผีบ้านผีเรือนกันอยู่ ซึ่งคนสมัยโบราณมักจะบอกว่าผีบ้านผีเรือนก็คือผีปู่ผีย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้วกลับมาคุ้มครองลูกหลานที่อยู่ในบ้าน แต่บางคนก็เชื่อว่าที่บ้านนั้นก็คือผีประจำหมู่บ้าน ส่วนที่เหลือก็คือผีที่เฝ้าประจำอยู่ที่เรือน จึงได้มีการเรียกรวมกันว่าผีบ้านผีเรือน ซึ่งหลายคนเชื่อกันว่าผีบ้านผีเรือนนั้นเป็นวิญญาณที่อยู่อาศัยในบ้าน เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองลูกหลานอยู่ในบ้านหลังดังกล่าว ให้มีแต่ความสุข และเจ้าของบ้านที่อยู่อาศัยในบ้านหลังดังกล่าวหากมีงานบุญต่างๆ ก็ต้องทำบุญให้กับผีบ้านผีเรือน หรือโดยปกติแล้ว คนในสมัยโบราณ มักจะทำบุญให้กับผีบ้านผีเรือน ในช่วงวันตรุษหรือวันสารท หรือแม้แต่ตรงกับวันเกิดของบรรพบุรุษ วันเอาข้าวขึ้นยุ้ง วันรับขวัญ โดยมักจะมีการเตรียมอาหารคาว อาหารหวานที่บรรพบุรุษชอบมาถวาย ซึ่งพิธีกรรมเหล่านี้มีการทำต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ และในปัจจุบันก็ยังมีการทำอยู่ ยกเว้นหนุ่มสาว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วออกไปทำงานกันแต่เช้า แล้วกลับมาก็มืดค่ำ จึงได้เริ่มห่างหายจากการจัดกิจกรรมนี้ไป แต่หากบ้านไหนยังมีผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ บรรดาคนเฒ่าคนแก่ก็จะยังมีการจัดพิธีกรรมนี้ และความเชื่อว่าผีบ้านผีเรือนจะคอยปกปักรักษาคนในบ้าน หากคนในบ้านมีนิสัยอันธพาลเกเร ก็จะถูกผีบ้านผีเรือนสั่งสอน โดยตำนานความเชื่อเกี่ยวกับผีบ้านผีเรือนนั้น เป็นการมุ่งเน้นให้ลูกหลานระลึกถึงพระคุณของบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ซึ่งเป็นการสอนให้ลูกหลานได้มีการทำบุญทำทาน โดยยึดการทำบุญเป็นหลัก การทำบุญให้กับผีบ้านผีเรือนนั้น สามารถถวายเป็นผลไม้อย่างเดียว หรือจะเป็นของคาวของหวานที่บรรพบุรุษชอบ เกี่ยวกับเรื่องของผีบ้านผีเรือนนั้น ถ้าหากเป็นคนไทยจะเรียกผีบ้านผีเรือน ซึ่งการทำบุญให้กับผีบ้านผีเรือนนั้น สามารถถวายเป็นผลไม้อย่างเดียว หรือจะเป็นของคาวของหวานที่บรรพบุรุษชอบ เกี่ยวกับเรื่องของผีบ้านผีเรือน ถ้าเป็นคนไทยก็จะเรียกผีบ้านผีเรือน แต่ถ้าเป็นคนจีนก็จะหมายถึงการทำบุญให้กับบรรพบุรุษตนเองในช่วงเทศกาลเชงเม้งนั่นเอง ซึ่งคนจีนจะนิยมทำบุญให้กับบรรพบุรุษอยู่บ่อยๆ สำหรับผีบ้านผีเรือนของคนไทยนั้นมีความเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่มักจะแต่งกายด้วยชุดขาวหรือการแต่งกายด้วยชุดไทยจะวนเวียนคอยดูแลลูกหลานอยู่ภายในบ้านซึ่งหลายคนเชื่อกันว่าหากเราไม่ดูแลผีบ้านผีเรือนให้ดีตามความเชื่อโบราณจะเชื่อกันว่าจะทำให้เกิดคนล้มป่วยได้ง่ายและหากบ้านไหนมีเด็กเล็กๆก็จะทำให้เด็กเล็กๆงอแง